สุภโชคร่างทองขึ้นรองดาวซันโวคอนซาโดเรซัปโปโรศึกฟุตบอลเจลีก สองพันยี่สิบสาม สวัสดีทุกท่านนะครับสมรภูมิคอมเมนต์วันนี้เป็นเรื่องราวของกีฬาฟุตบอลนะครับเป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลญี่ปุ่นแฟนบอลเวียดนามและแฟนบอลอินโดนีเซียนะครับหลังจากที่นักเตะทีมชาติไทยอย่างสุภโชคชาสารชาตินะครับที่วันนี้ลงสนามเป็นตัวจริงให้กับต้นสังกัดอย่างคอนซาโดเรซัปโปโรในศึกฟุตบอลเจลีกวันโดยเป็นการเปิดบ้านซัปโปโรโดมรับการมาเยือนของกัมบะโอซาก้านะครับสำหรับสุภโชคยังโชว์ฟอร์มร้อนแรงอย่างต่อเนื่องจากนัดที่แล้วที่ยิงวอลเล่เข้าไปอย่างสวยงามส่วนนัดนี้ยิงคนเดียวไปสองประตูนะครับสามารถช่วยทีมเอาชนะกัมบะโอซาก้าไปสี่ประตูต่อศูนย์เก็บชัยชนะครั้งแรกในรอบสิบนัดหลังจากจบเกมนี้สุภโชคได้รับรางวัล เอ็ม วี พี ไปครองนะครับและได้ให้สัมภาษณ์ว่าเสียดายที่ชวดทำแฮตทริกในเกมนี้ดีใจมากครับที่วันนี้ยิงประตูได้และทีมปลดล็อกหลังไม่ชนะในรอบหลายเกมถือว่าเป็นวันที่ดีมีความสุขและวันนี้ทุกคนเล่นได้ดีมากครับการยิงลูกแรกเป็นลูกที่เหมือนกับเป็นมุมที่ถนัดอยู่แล้วแต่ก็โชคดีเหมือนยิงไปแล้วผู้รักษาประตูกะจังหวะผิดส่วนลูกที่สองก็วิ่งเข้าเขตโทษตามปกติตามที่โค้ชมิชาสั่งส่วนเรื่องการทำแฮตทริกผมก็แอบคิดนิดหน่อยคิดว่าโค้ชน่าจะเก็บเราไว้ในเกมจนจบ แล้วนี่ก็เป็นความรู้สึกของสุภโชคสารชาตินะครับจากฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมหลังจบเกมนะครับแอดได้ไปรวบรวมคอมเมนต์ชาวญี่ปุ่นจากเว็บ ญ่าฮูเจแปน ทวิตเตอร์ แล้วก็ ไอ จี แฟนญี่ปุ่นและแฟนคอนซาโดเรซัปโปโรส่วนใหญ่นะครับเขาก็ได้ออกมาชื่นชมสุภโชคสารชาติแล้วก็นอกจากนี้ยังมีคอมเมนต์จากแฟนบอลชาวเวียดนามชาวอินโดนีเซียจากเพจฟุตบอลอาเซียนมาฝากด้วยนะครับโดยเริ่มจากชาวญี่ปุ่นก่อนคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าเป็นการเล่นที่ยอดเยี่ยมทั้งการยิงและการจ่ายบอล ชาวญี่ปุ่นคนถัดมาเขาบอกว่าฉันไม่สามารถพูดอะไรได้อีกต่อไปฉันอยากเห็นสิ่งนี้มาโดยตลอดและฉันสนับสนุนมันต่อไปโดยไม่ยอมแพ้สุภโชคขอบคุณมากที่มาที่ซัปโปโร ความคิดเห็นคนถัดมาเขาบอกว่าโคกาชิวะน่าทึ่งมากที่เขาสามารถพุ่งเข้ามาจากด้านหลังด้วยความเร็วขนาดนั้นได้และสุภโชคก็ตอบสนองได้อย่างรวดเร็วและเหมาะสมในจังหวะซ้ำเข้าไป ชาวญี่ปุ่นคนถัดมาได้เข้ามาคอมเมนต์สั้นๆว่าวันนี้เป็นวันที่ดีของสุภโชคคอมเมนต์ถัดมาครับสุภโชคเก่งในเรื่องการสร้างโอกาสและการยิงประตูโอกาชิวะน่าจะทำได้ดีกว่านี้ในการจบสกอร์ส่วนชาวญี่ปุ่นคนถัดมาบอกว่าลูคัสและสุภโชคก็เจ๋งเช่นกัน คอมเมนต์ถัดมาครับสุภโชคไม่ได้มาแทนที่โคกาชิวะในแง่ของบทบาทแต่ว่าตำแหน่งเขาทับซ้อนกับผู้เล่นอย่างอาโอกิ คอมเมนต์ถัดมาครับทักษะการยิงของสุภโชคมันเปล่งประกายออกมาแล้วโอกาชิวะเก่งในเรื่องการหาพื้นที่อาซาโนะไม่นิ่งเงียบดังนั้นฉันหวังว่าการผสมผสานนี้จะสร้างเป้าหมายได้มากมายและฉันจะรอดูว่ามิชาจะใช้ทั้งสามคนนี้อย่างไร คอมเมนต์ถัดมาครับเขาบอกว่าเยี่ยมมากถ้ามีนักเตะแบบสุภโชคเยอะทีมชาติไทยจะกลายเป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งของทีมชาติญี่ปุ่นแน่ ความคิดเห็นคนถัดมาครับบอกว่าสุภโชคยิงได้ยอดเยี่ยมจริงๆและฉันแน่ใจว่าเราจะชนะแบบนี้ในนัดต่อไป คอมเมนต์ถัดมาครับคอนซาโดเรซัปโปโรเข้ากันได้ดีกับประเทศไทย ส่วนชาวญี่ปุ่นคนถัดมาเขาบอกว่าชนาธิปก็ดูเหมือนจะมีความสุขเช่นกัน คนถัดมาครับฉันคิดว่าระดับของสุภโชคสูงกว่าชนาธิป เช่นเดียวกับชาวญี่ปุ่นคนถัดมาเขาบอกว่าสุภโชคแตกต่างจากชนาธิปมันเป็นชัยชนะที่ยอดเยี่ยม คอมเมนต์ถัดมาบอกได้เลยว่าจังหวะวอลเล่ของสุภโชคจากนัดที่แล้วและลูกยิงในนัดนี้มันดีเกินคาดคอมเมนต์ถัดมาครับชนะนัดแรกในรอบหลายเดือนอย่างไรก็ตามวันนี้เป็นเรื่องของชัยชนะที่ชัดเจนการยิงของสุภโชคการยิงของกุนฮีและอาซาโนะถือเป็นการพัฒนาเกมในอุดมคติขอบคุณผู้เล่นทุกคนที่ส่งมอบชัยชนะนัดถัดไปก็ขอให้ได้สามคะแนน คนต่อมาเขาบอกว่าในที่สุดเราก็ชนะเช็คเล่นได้ดีเกินไปเขาเป็นนักเตะที่ทำอะไรได้ทุกอย่างจริงๆฉันคิดว่าเช็คจะมีความกระตือรือร้นมากกว่าชนาธิปในอนาคตอาซาโนะยังทำประตูได้เป็นครั้งแรกในช่วงเวลาหนึ่งและได้เลขสองหลักส่วนกุนฮีก็ทำประตูได้ด้วยดังนั้นมันจึงเป็นเกมที่สมบูรณ์แบบ คอมเมนต์ถัดมาเขาบอกว่าฉันคิดว่ามันเป็นฉันคิดว่ามันเป็นเวลานานแล้วที่ซัปโปโรชนะโดยไม่มีการเสียประตูแม้ว่าจะเป็นที่บ้านของซัปโปโรแต่ก็น่าเสียดายที่ไม่มีทีวีออกอากาศผมอยากให้พวกเขาชนะตั้งแต่รอบหน้าเป็นต้นไปและขึ้นจ่าฝูงแม้เพียงเล็กน้อยก็ตาม ความคิดเห็นชาวญี่ปุ่นคนถัดมาครับเขาบอกว่าการผสมผสานระหว่างสุภโชคและโอกาชิวะเข้ากันได้อย่างลงตัวพวกเขาทั้งสองมีความเร็วคอมเมนต์ถัดมาเขาบอกว่าโคกาชิวะกับสุภโชคดีเกินคาด คอมเมนต์ถัดมาครับการเล่นของสุภโชคและโอกาชิวะมันสุดยอดมากคนถัดมาบอกว่าสุภโชคคือที่สุดเราสนับสนุนประเทศไทย ถัดมานะครับเป็นคอมเมนต์จากชาวอาเซียนนะครับโดยคอมเมนต์แรกเป็นชาวเวียดนามเขาบอกว่าฉันเฝ้าดูคองเฟืองแต่นับวันยิ่งเงียบไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไร คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวอินโดนีเซียนะครับเขาบอกว่าดีมากอินโดนีเซียต้องเพิ่มนักเตะเชื้อสายจากยุโรปมาช่วยทีมชาติถ้าพึ่งนักเตะแค่ในประเทศมันจะสู้ไทยไม่ได้ คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวเวียดนามครับเขาบอกว่าผู้เล่นไทยอยู่ในระดับสูงส่วนอินโดนีเซียเป็นคนอ่อนแอแต่ก็ยังฝันว่าตัวเองยังเก่งอยู่เสมอแพ้ทีไรก็โทษสิ่งที่เกิดขึ้นและขอให้ออกจากการแข่งขันจากความคิดเห็นนี้ชาวอินโดนีเซียก็เลยเข้ามาตอบกลับไปว่าคุณเป็นโรคอะไรหรือเปล่าครับพี่ชายโพสต์นี้สำหรับนักเตะไทยทำไมเวียดนามถึงวิจารณ์ทีมอินโดนีเซียคุณเป็นโรคหลงตัวเองหรือเปล่า มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมาเป็นชาวเวียดนามครับเขาบอกว่านักเตะไทยไปเล่นแล้วทำได้แบบนั้นส่วนฉันแค่นั่งอยู่บนม้านั่งสำรองคอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับเขาบอกว่าไม่มีอะไรพิเศษเมื่อทีมของคุณพบกับทีมที่อ่อนแอที่สุดในเจลีกวันมีชาวเวียดนามเข้ามาตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่าแล้วทีมที่อ่อนแอที่สุดนั้นมีความสามารถในการทำลายทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในประเทศของคุณมากกว่าจงรู้จักคนที่เก่งกว่าคุณอย่าหัวเราะเยาะพวกเขา จากนั้นนะครับมีชาวไทยได้เข้ามาตอบเพิ่มเติมว่าไม่แปลกใจเลยการคิดแบบนี้ความรู้เหมือนกับหางกบอิจฉาหรอ ชาวมาเลเซียได้เข้ามาตอบเสริมอีกว่าอย่างน้อยนักเตะไทยก็ดีกว่านักเตะของอินโดนีเซียมาก ความคิดเห็นถัดมานะครับเป็นชาวเวียดนามได้บอกสั้นๆว่าคองเฟืองอยู่ที่ไหนความคิดเห็นถัดมาเป็นชาวอินโดนีเซียผู้เล่นอินโดนีเซียทุกคนร้องไห้เมื่อเห็นข่าวนี้ไม่มีผู้เล่นชาวอินโดนีเซียแม้แต่คนเดียวที่สามารถเข้าสู่เจลีกหนึ่งได้ ชาวอินโดนีเซียคนถัดมาได้ตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่าแล้วมีนักเตะคนไหนในมาเลเซียเวียดนามไทยที่เคยเล่นในลีกวันของเนเธอร์แลนด์ลีกวันของเบลเยียมลีกวันของนอร์เวย์แชมเปี้ยนชิพบ้างไหม และทั้งหมดนี้ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนเท่านั้นของชาวญี่ปุ่นและชาวอาเซียนนะครับต่อผลงานการเล่นของสุภโชคสารชาตินะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้หากข้อมูลในการแปลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับการรับข่าวสารเพียงด้านใดด้านหนึ่งอย่างไม่รู้ตัวผู้รับอาจจะหลงผิดคิดว่ารับรู้ทุกมุมมองลองไตร่ตรองอีกครั้งและอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินก็มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ